ขอกราบถวายความเคารพ พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรกวี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีเจ้าวาดวัดพระนอนจักรศีล หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลหลวงพ่อเจ้าวาดพระสังฆาธิการทุกรูปทุกท่านด้วยความเคารพ ผมขอถือโอกาสเป็นตัวแทนของ พระสังฆาธิการที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม ปฏิบัติธรรมเพื่อเลื่อนสมณศักดิ์เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ที่วัดถ้ำแสงเทียน15วันแล้วก็ที่วัดป่าโสมนัส15วันแต่เนื่องจากว่าผมไปช้าผมก็เลย <laughs> ซ่อมได้สอบซ่อม 7 วันบวกอีก4วันเป็น11วันรวมทั้งหมด41วันไปสอบซ่อมด้วยไปปฏิบัติธรรมด้วยถ้าที่ผมไปปฏิบัติธรรมร่วมกับเจ้าคณะพระสังฆาธิการผมได้ความรู้สึกเลยว่าเราท่านทั้งหลายถูกบังคับเหมือนกับผมตอนแรกเลยที่พระคุณส่งผมไปที่แม่พิกุลท่านเชื่อไหมว่าท่านดูในทีวีเนี่ยยกไม้ยกมือเนี่ยผมไม่ยกเลยนะผมไม่ยกเลยเพราะมันไม่มีในตำราไงผมไม่ยก แต่ว่าผมตั้งใจไว้ผมไปสำนักไหนก็ตามถ้าพระเดชพระคุณส่งผมไปหรือว่าผมไปเองก็ตามเขามีกฎระเบียบแบบไหนผมจะทำตามทุกอย่างผมถือว่าผมไปขอพึ่งบารมีเขาไปขอกินข้าวเขาไปขอใช้สถานที่เขาผมจะทำตามเขาแต่ผมไม่ยกมือทำยังไงผมก็เดินจงกรมอย่างเดียวเลยจงกรมมีในตำรับตำราเรานี่พุทธเจ้าก็เดินจงกรมผมไม่นั่งครับผมเดินจงกรมอย่างเดียวเลยครับเดินจงกรมอย่างเดียวเลยตลอดประมาณ20วันน้ำหนักลดไปประมาณ5กิโลครับแค่20วันเนี่ยเพราะว่าทิฏฐิมานะผมความเชื่อผม บอกว่า ยกไม้ยกมือมันไม่มีในตำราผมไม่เอา ครูบาอาจารย์หลายรูปคงจะได้ความรู้สึกแบบผมเป๊ะเลยไม่ว่าจะเป็นที่วัดถ้ำแสงเทียน หรือว่าที่วัดป่าสมนัสหลวงตามหาสุริยาแนะนำแล้วบอกแล้วสอนแล้วตำหนิแล้วพูดหนักๆก็แล้วไม่ยกผมเข้าใจครับเพราะว่าผมเคยเป็นมาก่อนแต่จุดเอะใจของผมคือจริงๆสายนี้เป็นสายที่ง่ายที่สุดนะครับแค่เดินจงกรมไม่ต้องยกย่างเหยียบไม่ต้องยกหนอย่างหนอเหยียบหนอไม่มีเอาแค่เดินฝ่าเท้าแตะพื้นรู้สึกตัวฝ่าเท้าขวาแตะพื้นรู้สึกตัวฝ่าเท้าซ้ายแตะพื้นรู้สึกตัวเอาแค่ความรู้สึกไม่ต้องมีคำบริกรรมอะไรทั้งนั้น โอ้ยง่ายสุดๆเลยสายยุบหนอพองหนอเราโอ้ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอมีคำบริกรรม แต่สายนี้ตัดคำบริกรรมออกไปให้เหลือแค่ก้าวเท้า ฝ่าเท้าขวาถูกพื้นมีความรู้สึกตัวเอาแค่ความรู้สึกนะไม่ต้องไปใส่คำบริกรรมอะไรลงไปเท้าซ้ายก้าวไปก็รู้สึกตัวไม่ต้องใส่คำบริกรรม อะไรลงไปทั้งนั้นโอ้ยง่ายผมชอบอานาปานสติเพราะเจ้าชายสิทธัตถะบรรลุธรรมที่ใต้ต้นโพต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็ด้วย อานาปานสติผมมั่นใจอย่างนั้น และพอท่านมาสอนท่านก็ใช้อานาปานสติแต่จุดเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นตรงไหนรู้ไหม20 วันผ่านไปคำว่ารู้สึกตัวรู้สึกตัวที่เท้าเนี่ยผมกลับมาที่วัดผมครับ แสงเทียนสิริบูรณ์ที่แม่พิคุณอยู่ผมก็เดินในที่ปฏิบัติธรรมตามรูปแบบแต่พอผมกลับมาอาการก้าวเท้าและมีความรู้สึกตัวมันตามผมมาถึงที่วัดเลยครับโอ้ผมแปลกใจมากเลยผมปฏิบัติสายไหนสายไหนมามันไม่ตามผมมาแต่ผมมาปฏิบัติสายนี้ครับก้าวเท้าขวาก้าวเท้าซ้ายมันมีความรู้สึกตัวโดยอัตโนมัติมันตามผมมาที่วัดพรหมบุรีอย่าให้ผมขยับเท้านะครับมันจะตามผมมาตลอดเลยอัศจรรย์มากเลยและยิ่งพระเดชพระคุณให้ผมบางทีเป็นหัวหน้าพระนวกะที่ผู้หวายบ้างที่แพร่แสงเทียนบ้างที่ในจังหวัดสิงห์บุรีบ้างหรือแม้แต่ไปอินเดียเกือบ3 เดือนก็ไปเดินธุดงค์ทั้งนั้นเลยยิ่งตอกย้ำความรู้สึกที่เท้าถ้าขยับเท้าเมื่อไหร่เนี่ยมันได้ความรู้สึกรู้สึกตัวโดยไม่ต้องไปมีคำบริกรรมอะไรทั้งนั้น จะมีความรู้สึกตัวมาโดยอัตโนมัติเลยมันเหมือนกับว่าการก้าวเท้าของผมมันคือการปฏิบัติธรรมจะก้าวเท้าก็แล้วกันความรู้สึกตัวจะมาทันทีเลยให้ผมเกิดความอัศจรรย์ตรงเนี้ยกรรมฐานไม่ทิ้งผมความรู้สึกตัวมันกลับมาอยู่ที่ตัวเองมันไม่ทิ้งผมไม่ใช่ผมไม่ทิ้งกรรมฐานนะกรรมฐานไม่ทิ้งผมแล้วผมแปลกใจมากเลย ผมกลับไปหาแม่พิคุณใหม่ผมก็ไปรายงานอารมณ์ให้แม่พิคุณฟังพาโยมแม่ไปด้วยทีนี้พาโยมแม่ไปด้วยแม่พิคุณก็เลยบอก แม่พิคุณก็เรียกผมว่าท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์แม่พิคุณเรียกผมก็ไปเล่าอารมณ์ให้แม่พิคุณฟัง แม่พิคุณก็บอกท่านอาจารย์ตอนนี้กรรมฐานมันตามไปที่เท้าของท่านอาจารย์แล้วต่อไปนี้โยมแนะนำนะให้ยกไม้ยกมือเพราะถ้ายกไม้ยกมือเนี่ยแล้วท่านอาจารย์ไปกวาดใบไม้การกวาดใบไม้ของท่านอาจารย์จะเป็นการรู้สึกตัวจะเป็นการปฏิบัติธรรมการห่มผ้าการห่มจีวรทรงสังฆติทรงบาตรจะเป็นการรู้สึกตัวปฏิบัติธรรมการขัดห้องน้ำการล้างห้องน้ำแม้แต่การอาบน้ำอาบท่าถูเนื้อถูตัวแม้แต่การประทานโทษนะ <laughs> ล้างก้นรู้สึกตัวก็เป็นการปฏิบัติธรรมไปหมดเลยเพราะผมได้ประจักษ์พยานจากการเดินของผมผมเลยยอมยกมือท่านเนี่ยสาเหตุที่ผมยกมือผมยอมเพราะว่ากรรมฐานมันตามเท้าผมไปผมเลยยอมยกมือ ทีนี้พอยกมือบ่อยๆเข้ามันก็ความรู้สึกที่มือมันก็ชัดมันได้ความรู้สึกตัวคำว่าความรู้สึกตัวนี่มันจะกลับมาที่ตัวเองก่อนครับมันจะกลับมาที่ตัวเองก่อนพอมันกลับมาที่ตัวเองปุ๊บภาวะความรู้สึกตัวมันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเลยแปลกมากเลยกรรมฐานส่วนมากที่เราฝึกกันมานั่นน่ะเราต้องกำหนดครับเราต้องใส่ใจเราต้องกำหนดแต่สายเนี่ยท่านเนี่ยผมแค่เดินเนี่ยฝ่าเท้าผมแตะพื้นมันมีความรู้สึกตัวเลยฝ่าเท้าแตะพื้นปุ๊บมีความรู้สึกตัวเหมือนกับว่าตอนนี้ผมกำลังปฏิบัติธรรมเดินอยู่กำลังปฏิบัติธรรม เอาแล้วมองล่ะมองก็มีความรู้สึกตัวผมเห็นพวกท่านเนี่ยมันจะมีความรู้สึกขึ้นมาก็เนี่ยความรู้สึกตัวเนี่ยเอ้าการมองเป็นการปฏิบัติธรรมเลยเนี่ยแค่ผมมองท่านทั้งหลายเนี่ยผมมองเนี่ยมีความรู้สึกตัวเกิดขึ้นท่านให้กลับมามีสติถ้าเป็นภาษาที่ภาษาอภิธรรมที่เราเรียนมาก็คือมีสติระลึกรู้ในขณะอารมณ์ปัจจุบันหลวงพ่อเทียนเลยย่อให้สั้นเอารู้สึกตัวกลับมารู้สึกตัวที่การดูเฉยๆเนี่ยมันได้ความรู้สึกว่ารู้สึกตัวเรากำลังปฏิบัติธรรมอยู่เอาแล้วเสียงที่ได้ยินล่ะมันก็มีตัวนี้เข้ามาครับรู้สึกกรรมฐานฝ่ายหลวงพ่อเทียนผมใช้ศัพท์ว่าลูกหลานท่านทั้งหลายมองรู้สึกตัวอ้าวเข้ามาครอบงำชีวิตเราแล้วได้ยินเสียงอ้าวรู้สึกตัวเอ้าแค่ได้ยินเสียงรู้สึกตัวมันได้ความรู้สึกว่ากำลังปฏิบัติธรรมขณะได้ยินเสียงโอ้ท่านทั้งหลาย ขณะได้กลิ่นรู้สึกตัวขณะกินข้าวฉันข้าวเอามือตักอาหารรู้สึกตัวยกเข้าปากรู้สึกตัวเคี้ยวรู้สึกตัวกลืนรู้สึกตัวเอ้ากำลังปฏิบัติธรรมอยู่เนี่ยมันกำลังกินธรรมะเข้าไปอยู่เนี่ยแต่ก่อนกินข้าวนะครับแต่ตอนนี้กินธรรมะ แต่ก่อนมองเห็นหญิงชายเห็นคนโน้นเห็นคนนี้ ปัจจุบันมองรู้สึกตัวกำลังมองธรรมะครับกำลังเห็นธรรมะอยู่ ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ในที่นี้ใครมีความรู้สึกนี้มั้งกำลังฟังเสียงผมฟังเสียงผมเนี่ยรู้สึกตัวผมกำลังฟังผมกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ผมกำลังฟังธรรมอยู่ทำอะไรขณะอยู่กับปัจจุบัน เสียงผมเรียนอภิธรรมมาผมสอนอภิธรรมมาเสียงมันเป็นรูปความรู้สึกมันเป็นนามความรู้สึกตัวแค่เสียงเวลาเราฟังเทศฟังธรรมเราฟังธรรมธรรมมันคืออะไรตอนนี้ผมได้คำตอบแล้วว่าธรรมมันคือเสียงเนี่ยเสียงสักว่าเสียงเสียงเนี่ยพออยู่กับเสียงเอามาแล้วอนิจจังอยู่กับเสียงเอามาแล้วอนิจจังไม่เที่ยงแล้วผ่านมาผ่านไปเอ้าเห็นพระไตรลักษณ์อีกแค่ฟังเสียงนะครับเสียงใครก็ตามตอนนี้ผมได้ยินเสียงอะไรก็ตามรู้สึกตัวเอ้ามันคือการปฏิบัติธรรมเอ้ามันคือเสียงพระธรรมเนี่ยกินข้าวกินน้ำฉันข้าวฉันน้ำรู้สึกตัวเอ้าเป็นการฉันพระธรรมไปอีกรู้สึกตัวนึกคิดโอ้ท่านทั้งหลายมาสายหลวงพ่อเทียนนี่สุดยอดเลย ความคิดปกติเรานั่งกรรมฐานกันความคิดก็มาความฟุ้งซ่านก็มาเต็มที่เลยแต่เรามีความสงบความสงบตรงจุดนั้นน่ะมันแรงกว่าความคิดความสงบก็เลยไปบดบังความคิดไม่ให้มาแต่พอเดินจงกรมลืมตาห้ามหลับตายกไม้ยกมือลืมตาห้ามหลับตาโอ้ความคิดมาเต็มที่เลยความคิดมาเต็มที่เลยอัศจรรย์มากเลยความคิด แม่ภิกขุนท่านก็แนะนำแค่ว่า อย่าห้ามความคิดอย่าปฏิเสธความคิดมาเลยความคิดมาเลยแต่มีข้อแม้ อย่าจมไปในความคิดและอย่าไหลไปตามความคิดอย่าจมไปในความคิดอย่าไหลไปตามความคิดโอ้โหท่านทั้งหลายความคิดสารพัดมาเต็มที่เลยผมก็จำหลวงพ่อคำเขียนไว้คิดเมื่อไหร่หลงเมื่อนั้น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 แต่ให้เปลี่ยนความหลงเป็นความรู้เปลี่ยนความหลงเป็นความรู้นั้นทุกๆความคิดจะมาเพิ่มความรู้ให้กับเราท่านทั้งหลายโอ้โหท่านทั้งหลายวันๆผมไม่ทำอะไรนะผมทำแค่ก้าวเท้าขวารู้สึกตัวก้าวเท้าซ้ายรู้สึกตัวความคิดมามันคิดกลับมารู้กับความรู้สึกตัวกลับมาอยู่กับความรู้สึกตัว ความคิดแต่ก่อนมีพลังเยอะมากเลยแต่พอดูความคิดไปนานๆความคิดมันละเอียดพอมาอยู่กับการยกไม้ยกมือการยกไม้ยกมือมันหยาบกว่าความคิดเลยแพ้ความคิดมันละเอียดพอมาอยู่กับการเดินไปเดินมารู้สึกตัวการเดินไปเดินมารู้สึกตัวมันหยาบความคิดก็เลยพ่ายแพ้ความคิดมันโดนเล่นงานความคิดมันแพ้ แต่ความอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นอีกกามราคะที่เคยมีแรงๆนะท่านทั้งหลายก็มันเบาลงโทสะความอาฆาตพยาบาทมันเบาลงรู้ได้ไงขอเล่านิดหนึ่งขอโอกาสเล่าเพื่อเป็นหลักฐานพยานยืนยันในชีวิตผมผมรักผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาผมไม่รักผู้หญิงคนไหนอีกเลยสาเหตุที่ผมรักเพราะว่าเขามารักผมก่อนและผมก็รักเขาเขาน่ารักเขาสวยป.4 อยู่ด้วยกันมา4 ปีป.5 ป.6 ตัวย้ายไปเรียนในโรงเรียนอำเภอเลยไม่ค่อยได้เจอกันภาพสุดท้ายคือก่อนที่ผมจะมาบวชเนี่ยเดินสวนกันกลางทางผมรักเขานะเขาไม่มองหน้าผมเลยเขาเดินสวนไปผมอยากจะคุยผมอยากจะทักกับเขาเพราะผมรักเขาแต่เขาไม่มองหน้าผมเลยผมมีความรู้สึกทำไงผู้หญิงคนนี้จะเสียหายทำไงผู้หญิงคนนี้จะเจ็บทำไงผู้หญิงคนนี้จะช้ำเหมือนเรากำลังเจ็บใจช้ำใจอยู่เนี่ยทำยังไงผู้หญิงคนนี้จะเป็นแบบนี้จนกระทั่งผมมาบวชเณรและจนกระทั่งผมอายุ50 ปีผมนั่งกรรมฐานเมื่อไหร่จิตผมสงบเมื่อไหร่ถ้าผู้หญิงคนนี้เข้ามาในความรู้สึกของผมผมจะไม่พอใจผมจะอึดอัดผมจะเดือดดาลผมไม่พอใจผู้หญิงคนนี้ทั้งที่ผมเคยปวารณาตัวเองไว้ตอนนั้นผมอยู่บนเครื่องบินผมกำลังบินไปเรียนด็อกเตอร์ที่ประเทศอินเดียผมบอกตัวผมเองว่าสุทธิชัยแกไม่ควรจะได้ปท.9 เพราะแกเกือบตายแต่แกได้มาแล้วแกไม่ควรจะได้มาเรียนด็อกเตอร์เพราะพ่อแม่แกไม่ได้ร่ำรวยอะไรเขาไม่มีปัญญาส่งแกเรียนหรอกแต่ตอนนี้หลวงพ่อกำลังส่งแกไปเรียนด็อกเตอร์แกไม่ควรได้มานั่งบนเครื่องบินเพราะสมัยตอนเป็นเณรแกวิ่งตามเครื่องบินมองเครื่องบินมองตามเครื่องบินแต่ทั้งหมดทั้งมวลแกได้มาหมดแล้วมันเกินฝันของแกแล้วนี่คุยกับตัวเองนะต่อไปนี้ไม่ว่าจะดีไม่ว่าจะร้ายยังไงขอให้เป็นกำไรชีวิตบอกตัวเองไว้แต่นั่งกรรมฐานเมื่อไหร่จิตสงบเมื่อไหร่ผู้หญิงคนนี้มาผมปั่นป่วนทันทีเลยผมไม่พอใจเขาผมอยากให้เขาเสียหายผมอยากให้เขาเจ็บเหมือนที่ผมเจ็บ ผมไปทำกรรมฐานกับแม่พิคุณวันหนึ่งความคิดตัวนี้แหละมาความคิดตัวนี้มา แทนที่ผมจะโกรธเขาท่านทั้งหลายผมมองมาที่จิตรู้สึกตัวความคิดมาไม่ห้ามไม่ปฏิเสธไม่จมและไม่ไหลไปตามความคิดไม่สานต่อความคิดคิดสักว่าคิดมาบ่อยๆมาบ่อยๆเอาแค่นี้จนกระทั่งได้ความรู้สึกถามตัวเองว่า ผู้หญิงเป็นคนนี้เป็นใครแกรักเขาไม่ใช่เหรอใช่ โอ้ยแกทำไมชั่วขนาดนี้จิตมันด่ามันเองนะครับแกรักเขาแกต้องให้เขามีความสุขสิแกต้องให้เขา มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองทำไมแกไปคิดร้ายกับเขาทำไมจิตแกชั่วขนาดนี้มันได้ความรู้สึกว่าจิตชั่วๆแบบนี้ไม่ควรจะอยู่ใน อารมณ์ชั่วๆแบบนี้ไม่ควรจะอยู่ในจิตดวงนี้ ท่านทั้งหลายมันโล่งมันว่างไปหมดเลยความโกรธที่มีต่อผู้หญิงคนนี้มันหายไป และความรักที่มีต่อเธอหายไปตามไปด้วยผมก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรความคิดมาไม่ห้ามไม่ปฏิเสธไม่จมไปในความคิดไม่สานต่อความคิดคิดสักว่าคิด คำสอนของพระพุทธเจ้าดูก่อนกามราคะเรารู้แล้วว่าเจ้าเกิดมาจากความดำริใช่ท่านทั้งหลายที่นั่งณที่นี้อยากจะมีกามราคะง่ายนิดเดียวภาพอะไรที่เราภาพโป๊ภาพเปลือยภาพมันที่มันฝังใจเราภาพที่เราชอบอยู่ในใจของเราลองนึกถึงดิ ลองนึกถึงสิพอนึกถึงปุ๊บเราจะมีอารมณ์เกี่ยวกับทางเพศขึ้นมาทันทีเลยถ้านึกนะเอาแล้วถ้าไม่นึกล่ะถ้ามันมาแล้วตัดความคิดได้ล่ะกามราคะที่มากับความคิดเมื่อเราเล่นงานความคิดได้ กามราคะที่มากับความคิดหายไปเหมือนกันเอาโทสะละอาฆาตพยาบาทล่ะเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากความคิดอีกเอาถ้าตัดความคิดได้ล่ะมันตัดพยาบาทได้มันตัดโทสะได้อีกโมหะความลุ่มหลงก็เช่นเดียวกันมาจากความคิดทั้งนั้นเลยโห แค่เราจัดการความคิดแค่จัดการความคิดเนี่ย มันเล่นงานกามราคะนี่นิวรณ์ห้ามาเล่นงาน กามฉันทะพยาบาทมาเล่นงานอุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านมาเล่นงานความสงสัย โอ้แค่ คิด ไม่ห้ามไม่ปฏิเสธไม่จมไม่ไหลตาม แล้วกลับมาอยู่กับการรู้สึกตัวกลับมาอยู่กับการเดิน การยกไม้ยกมือ กิเลสมันถูกเล่นงานได้ขนาดนี้เลยอันนี้รู้ได้ด้วยตัวเองท่านทั้งหลายที่มาพูดนี้พูดจากประสบการณ์ของตัวเอง ไม่ได้เอาความรู้ประโยคเก้ามาพูดกับท่านไม่ได้เอาความรู้จาก ปริญญาเอกหรืออภิธรรมบัณฑิตมาพูดกับท่าน แต่พูดจากที่ได้ปฏิบัติสายนี้มา ทั้งที่เบื้องต้น เห็นอาจารย์เจ้าคุณยกมือนะ เพี้ยนแล้วอาจารย์เจ้าคุณเรา เรียนมาทำไมประโยค9ไม่เอามาใช้ ผมตำหนิอาจารย์เจ้าคุณนะ ผมคิดว่าท่านทั้งหลายก็ตำหนิอาจารย์เจ้าคุณและตอนนี้ท่านก็จะตำหนิผมด้วย แต่ให้รู้ว่าอารมณ์นั้นนะผม มันเกิดกับผมก่อนแล้ว ผมคิดว่าท่านทั้งหลายในใจท่านมันเรียนทำไมป.9มันไม่เอามาใช้มันเรียนทำไมอภิธรรมบัณฑิตมันไม่เอามาใช้มันเรียนทำไมด็อกเตอร์พุทธศาสตร์บัณฑิตศาสนศาสตร์บัณฑิตไม่เอามาใช้ แปลของหลวงพ่อเทียนมาใช้ผมมั่นใจว่าท่านทั้งหลายคิดแบบนี้ที่ผมยอมอาจารย์เจ้าคุณยอมแม่พิกุลยอมหลวงตา ผมถือว่าผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ผมไม่ได้มาปฏิบัติสายหลวงพ่อเทียนแม่พิกุลกับหลวงตาสุริยาเพราะความเชื่อเพราะความเลื่อมใสแต่ผมปฏิบัติเพราะว่าผมอยากรู้ ว่าที่เจ้าคุณบอกว่าดีๆนั่นน่ะที่เจ้าคุณยอมเอาชีวิตทั้งชีวิตของตัวเอง เข้าไปแลก จะหลุดจากตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดก็ยอม เอาชีวิตเข้าไปแลกเพื่อให้อยู่สายหลวงพ่อเทียนเนี่ยมันคืออะไร และมันได้ประโยชน์กับผมไหมถ้าผมทำจริงๆน่ะไปปุ๊บครับผมกดนาฬิกาไว้เลย 2:00 ตื่นผมมั่นใจว่าท่านไม่เชื่อเอาท่านมาเป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนผมตื่น 2:00 เดินจงกรม ยกไม้ยกมือกลางวันไม่นอนง่วงเหรอง่วงเต็มที่เลยท่านผมนี่เสากี่ต้นผมเดินชนหมดต้นไม้ผมก็เดินชนลู่จงกรมผมเดินหลุดไปนู่นอ่ะแต่ผมเนื่องจากดีกรีมันสูงและพรรษามันเยอะคนอื่นทำได้ผมต้องทำได้ความกลัวมาเลยผมไม่กลัวในตำราพระพุทธเจ้าสอนมีอยู่8อย่างผมไม่ใช้สักอย่างเลยผมใช้อย่างเดียวมีสติที่เท้ารู้สึกตัวเท้าขวาเท้าซ้ายรู้สึกชนไปเลยง่วงขนาดไหนก็เดินมันชนมันทั้งที่ง่วงๆนั่นแหละง่วงตอนไหนก็เดินชนไปเลยผมต้องการพิสูจน์ผมต้องการพิสูจน์ และตอนเนี้ยกรรมฐานสายหลวงพ่อเทียนเข้ามาในชีวิตผมเห็นรู้สึกตัวอุ้ยกำลัง ปฏิบัติธรรมในขณะที่เห็นได้ยินเสียงรู้สึกตัวโอ้ยกำลังปฏิบัติธรรมในขณะได้ยินเสียงขณะได้กลิ่นรู้รสสัมผัสนึกคิดเหมือนกันรู้สึกตัวตอนที่ผมเป็นสามเณรเรียนชั้นมัชฌิมตรีอภิธรรมบัณฑิตเรียนเรื่องวิถีจิตผมจำความรู้สึกผมได้ดีว่าเรียนเรื่องวิถีจิตแค่คิดนิดเดียว เอ๊ะทำยังไงความคิดของเราจะเป็นการปฏิบัติธรรมเอ๊ะทำยังไงการเห็นของเราเป็นการปฏิบัติธรรมการได้ยินเสียงเป็นการปฏิบัติธรรมการได้กลิ่นการลิ้มรสการ สัมผัสการเคลื่อนไหวร่างกายเป็นการปฏิบัติธรรมผมอยากได้ความรู้สึกอย่างนี้มากเลยและตอนนี้วันนี้เห็นรู้สึกตัวเป็นการปฏิบัติธรรมได้ยินรู้สึกตัวเป็นการปฏิบัติธรรมไล่ไปเรื่อยจนกระทั่งนึกคิดรู้สึกตัวเป็นการปฏิบัติธรรมท่านทั้งหลายความรู้สึกตัวนี้มันอัศจรรย์มากนะ
เชิญทุกท่านรับฟังสภาวะธรรม การเข้ารับการปฏิบัติธรรมสายหลวงพ่อเทียนจากดร.พระมหาสุทธิชัย ฐิตชโย กันต่อใน EP 3 นะคะ อย่าลืมติดตามรับฟังกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ เจริญพรค่ะ